ตอนที่ 251 หอพัก อันดับหนึ่งรึเซียวเหยียนยิ้ม ที่สำนักคังเฉียงไม่ได้มีอัจฉริยะและขยะมีแค่พวกที่ขยันกับพวกที่ไม่ขยันเจ้าจำไว้ว่าตราบใดที่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงงอไม่ว่าจะมีพรสวรรค์แค่ไหนหากขยันอนาคตก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งโชคชะตาของเจ้าได้เปลี่ยนไปตั้งแต่ที่เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้นเหลยเจี้ยนและหนิวซิงไห่ต่างก็คาดหวังกับชีวิตใหม่ในสำนักคังเฉียงแห่งนี้ แม้แต่เซียวเหยียนที่โดดเด่นยังชื่นชมสำนักคังเฉียงขนาดนี้สำนักคังเฉียงคงไม่ธรรมดา การที่เจ้าสำนักรับพวกเจ้าเข้าสำนักก็แสดงว่าพรสวรรค์ที่พวกเจ้ามีคงไม่ได้แย่หรืออาจจะดีกว่าข้าแม้ว่าเหลยเจี้ยนและหนิวซิงไห่จะยังไม่เผยความสามารถที่มีให้เซียวเหยียนเห็นแต่เขาก็ไม่คิดที่จะดูถูกทั้งสองคนตอนนี้พวกเจ้าอาจจะคิดว่าข้าแข็งแกร่งแต่อีกไม่นานหลังจากที่พวกเจ้าได้เรียนรู้ทักษะการบ่มเพาะและพบพรสวรรค์ของตัวเองแล้วเจ้าจะไม่รู้สึกว่าข้ายอดเยี่ยมอีกต่อไป เซียวเหยียนนั้นมั่นใจในพรสวรรค์ของตัวเองแต่เขารู้ดีกว่าใครว่าเหตุผลที่เขามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะทักษะจีอู่ที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาถ้าเขาไม่ได้บ่มเพาะมันเขาคงไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้บางทีอาจจะตามหลินหมิงหรือจางเหิงหยางและคนอื่นๆไม่ทัน เหลยเจี้ยนเหมือนจะเข้าใจมากขึ้น ไปกันข้าจะพาพวกเจ้าไปที่หอพักเซียวเหยียนเห็นว่าทั้งคู่ดูกระอักกระอ่วนแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรต่อเขาพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มก่อนที่เจ้าสำนักจะกลับมาพวกเจ้าก็พักในหอพักนี้ไปก่อนที่อื่นพวกเจ้าอย่าเข้าไปจะดีกว่าเพื่อจะไม่ก่อเรื่องเข้าใจผิด หลังจากนั้นสักพักเซียวเหยียนก็แยกย้ายกับหนิวซิงไห่และเหลยเจี้ยนเพื่อทำการบ่มเพาะ อาทิตย์ลับขอบฟ้าไปและวันนี้ก็ผ่านไปในพริบตา วันต่อมาสำนักคังเฉียงก็ได้มีศิษย์ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกคนนั่นก็คือเซี่ยเฟิง เมื่อได้ยินเรื่องที่เซี่ยเฟิงถูกรับเข้าสำนักคังเฉียงโอเสินเฟิงก็สับสนขึ้นมาเซียนกระบี่พเนตรหรือขอบเขตตุ้นส่วน ถ้าไม่ใช่เพราะเซี่ยเฟิงพูดถึงสัญญาเวทโอเสินเฟิงคงคิดว่าชายคนนี้บ้าแต่เมื่อได้ยินเซี่ยเฟิงพูดถึงใบหน้าของเจ้าสำนักและการที่เจ้าสำนักทำให้เซียนกระบี่พเนตรบาดเจ็บเขาก็รู้สึกตะลึงขึ้นมา ความแข็งแกร่งของเจ้าสำนักพัฒนาขึ้นหรือแม้ว่าเขาจะไม่เคยปะมือกับจางหยูแต่เขาก็รู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งที่จางหยูมีนั้นอยู่ขอบเขตตุ้นส่วนตามที่เซี่ยเฟิงอธิบายมานั้นจางหยูราวกับเทพที่มีพลังแข็งแกร่งอย่างไม่อาจที่จะคาดการได้ ปรมาจารย์เทียนจีเซียนกระบี่พเนจรทั้งสองคนนี้เป็นใครกันโอเสินเฟิงสับสนหากศิษย์ใหม่ทั้งสามไม่ได้โกหกงั้นสองคนนี้ก็ต้องเป็นคนที่น่าเหลือเชื่อด้วยเหตุผลนี้คนแบบนั้นน่าจะโด่งดังไปทั่วทวีปป่าแต่โอเสินเฟิงไม่เคยได้ยินชื่อของทั้งสองคนมาก่อน กุญแจคือทั้งสองคนรู้จักเจ้าสำนัก โอเสินเฟิงคิดอยู่นานและอยู่ๆก็มีความคิดที่น่ากลัวขึ้นมาในใจหรือว่าทั้งสองคนจะเหมือนกับเจ้าสำนักที่มีชีวิตอยู่เมื่อ300,000 ปีก่อน ยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่ ในเมื่อเจ้าสำนักกลับมาเกิดใหม่และมีความทรงจำในอดีตได้แล้วทำไมคนอื่นจะทำไม่ได้บ้าง หากทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงโลกนี้คงปั่นป่วนขึ้นมาแน่โอเสินเฟิงถอนหายใจออกมาแต่ในใจก็รู้สึกโล่งอกผู้ที่กลับมาเกิดใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาทีละคนๆด้วยพลังอันไร้กาจของพวกเขาแล้วโลกนี้จะเป็นยังไง ช่วงชีวิตที่รุ่งโรจน์ที่สุดนั้นเขาอยู่ขอบเขตลีซวนแต่ต่อหน้าคนที่กลับมาเกิดใหม่เหล่านี้แล้วเขาไม่ได้ต่างอะไรไปจากมด โอเสินเฟิงรวบรวมสติอยู่นานก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกๆไม่ว่ายังไงก็ตามความจริงจะปรากฏขึ้นมาเองตอนที่เจ้าสำนักกลับมา ไม่ว่าปรมาจารย์ทั้งสองจะเป็นใครและมีความแข็งแกร่งแค่ไหนแต่พวกนั้นก็ไม่อาจจะเป็นคู่มือของเจ้าสำนักได้นี่คือสิ่งที่เหล่าศิษย์ใหม่ทั้งสามอธิบายออกมายิ่งไปกว่านั้นเขาเองก็คาดหวังในเรื่องนี้เขาหวังว่าเจ้าสำนักจะมีความแข็งแกร่งที่น่ากลัวตามที่เซี่ยเฟิงบอก หากเป็นแบบนั้นเขาก็สามารถอยู่ในสำนักคังเฉียงได้อย่างสบายใจและไม่ต้องกังวลเรื่องศัตรูของเขา วันที่ข้าต้องหลบซ่อนได้หมดสิ้นแล้วโอเสินเฟิงกำหมัดแน่นข้าหวังว่าข้าจะได้บอกชื่อที่ข้าภูมิใจออกมาได้และไม่ต้องปกปิดตัวตนของตนเองอีก หลังจากที่พาเซี่ยเฟิงเข้าไปในสำนักโอเสินเฟิงก็ได้บอกให้เซียวเหยียนพาเซี่ยเฟิงไปที่หอพักอีกครั้ง เซียวเหยียนยังคงตอบคำถามของเซี่ยเฟิงอยู่ตลอดตอนที่เดินไปยังหอพักเซียวเหยียนก็ได้พูดขึ้นมา นี่คือหอพักตอนนี้มีไม่กี่คนที่พักอยู่ในหอพักเจ้าเลือกห้องได้ตามใจเจ้าอยู่กับเหลยเจี้ยนกับหนิวซิงไห่หรือเลือกห้องอื่นก็ได้ เขาเงียบไปชั่วครู่และพูดขึ้นต่อจริงสิหอพักที่ชั้นสองคือส่วนที่เหล่าสัตว์อสูรนั้นพักกันเจ้าไม่ควรขึ้นไปที่ชั้นสอง ขอบคุณเซี่ยเฟิงสุภาพต่อเซียวเหยียนมาก เซียวเหยียนยิ้มและโบกมือไม่เป็นไรหากเจ้ามีเรื่องอะไรที่แก้ไม่ได้ก็มาหาข้าที่ห้องเบอร์1แล้วข้าจะไปแจ้งอาจารย์โอให้งั้นข้าขอตัวไปบ่มเพาะก่อน